แกสงสารสามีก็เลยเอาพระออกจากใต้หมอนก็ดีขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นมาสวดอย่างเดียวร้อนรุ่มร้อนรุ่มแกบอกว่าหลังจากนั้น มันมีอยู่คืนนึงหลังจากที่เขาคุยกับดิฉันแล้ว เขาฝันว่าเห็นดิฉันเนี่ยไปยืนอยู่ในบ้านเขา ไปยืนอยู่ในบ้านเขาคุยกับลูกชายเขาลูกชายเขาแล้วก็ แต่ว่าแกเนี่ยเห็นเฉพาะข้างหลังดิฉันแต่รู้ว่าอ๋อนี่คุณนาฏมาคุณนาฏมาบ้านเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยมาเล่าให้ฟังตอนเช้า ดิฉันก็เลยว่าป้าคะคงไม่ใช่หนูหรอกค่ะแต่ว่าป้าเห็นเป็นหนูเฉยๆคงไม่ใช่หนูหรอกหนูว่าหลังจากนี้บ้านป้าคงเย็นขึ้นคงจะมีความสุขขึ้น ป้าแกคุยกับเราเกือบทุกวันฉะนั้นดิฉันก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของเขาเขาบอกว่าหลังจากนั้นเขาก็มาบอกมาแล้วค่ะว่าคุณนาฏคะบ้านป้าน่ะเย็นจริงๆเย็นขึ้น จริงๆมีความสุขขึ้นจริงๆหลังจากนั้น เมื่อเช้าเห็นมาเขียนเล่าให้ฟังว่า ลุงน่ะ จากที่ไม่ค่อยอะไรกับหลานหลานยังตัวเล็กอยู่นะคะน่าจะสามขวบสี่ขวบ ก็ มีปฏิสัมพันธ์กับหลานขึ้นหลานไม่สบายก็ดูแลพาหลานไปนู่นมานี่มานั่นคือ คือจากคนอีกแบบหนึ่งอะคนที่ไม่เคยดูแลใส่ใจคนที่รำคาญนะคะแล้วก็กลับมาดูแลกลับมาใส่ใจหลานกลับมาใส่ใจครอบครัวกลับมาคุยดีอะไรเงี้ยเขารู้เขาเองอะนะคะความเปลี่ยนแปลงในครอบครัว เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยคุณนาฏเอา เอาเรื่องของป้าเนี่ยไปเล่าได้นะคะเพราะว่าป้าอยากให้ทุกคนรู้ถึงบารมีของท่านว่า ถ้าใครเชื่อและปฏิบัติตามน้อมบุญน้อมบุญบารมีของท่านเข้ามา ช่วยให้ครอบครัวเราเย็นโดยการสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิเนี่ย จะดีมากๆเลยเขาอยากให้ คือเราเข้าใจเขานะว่าเขาน่ะทุกข์มาหลายปีเขาร้อนมาหลายปีเขาไม่มีความสุขเลย จนณวันหนึ่งที่เขาเริ่มมาปฏิบัติเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันแตกต่างมากเขาก็เลยอยากให้เราว่าคุณนาฏเอาไปเล่าสิหลายๆครอบครัวเป็นแบบนี้เอาไปเล่าให้เขาฟังสิเขาจะได้รู้แล้วเขาเมื่อเขารู้เขาก็จะเริ่มหันมาปฏิบัติแล้วความสุขที่แท้จริงในครอบครัวมันจะเกิดขึ้นเพราะความเย็นที่เราดึงพลังงาน บุญเข้ามาในบ้านเรา ป้าเขาก็จะติดรูปหลวงปู่ดู <laughs> ชั้นบนชั้นล่างที่สายตาระยะมองเห็นจากครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเชื่อมากตอนนี้เขาก็จะเริ่มสวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นวันตั้งไว้ร้อยแปดจบอะไรอย่างเงี้ยที่แกเล่าให้ฟังนะคะ ก็ตั้งไว้เป็น ว่ากี่จบกี่จบในแต่ช่วงระยะเวลาที่เขาสวดสมมติว่าสวดร้อยแปดจบผ่านไปแล้วแกก็จะตั้งเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแกบอกว่าแกอยากใช้ช่วงชีวิตเนี่ยสุดท้ายเนี่ยห้าสิบกว่าเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์ทั้งสามไตรและโลกธาตุคือเขาอยากใช้กายสังขารนี้จิตนี้ในช่วงที่เขาแบบมารู้ช้าคือคือเขาก็รู้ช้านะคะตั้งห้าสิบแล้วอะไรเงี้ย มาเริ่มปฏิบัติจริงจังอะไรเงี้ยแกก็เลยว่าตั้งจิตว่างให้เป็นประโยชน์ต่อสามแดนแรกธาตุดวงจิตเขากายสังขารเขาเขาก็จะแผ่ทุกที่ที่ไปไปตลาดไปนู่นมานี่แกยะป้าเขาจะบอกว่าเขาจะสวดตลอดเลยก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วย เขาบอกว่าวันที่เขาเริ่มเห็นดิฉันเลยเนี่ย เขาบอกว่าเขาน่ะนั่งทุกข์ใจอยู่แล้วเขาก็เล่นเล่นโทรศัพท์นะคะดูอะไรใน YouTube แล้วหลานตัวเล็กๆเนี่ยสามขวบสี่ขวบเนี่ยมาดึงโทรศัพท์จากมือไปบอกว่าหนูขอดูหน่อยเขาก็ไปเลื่อนเลื่อนอะไรอยู่ไม่กี่นาทีสักประมาณหนึ่งนาทีแล้วทีเนี้ย เขาก็เลย ส่งคืนป้าเขาบอกว่าอ่ะป้า อ่ะต้องเรียกว่ายายใช่ไหมอ่ะยาย และยายก็บอกว่าเขา ป้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นดิฉันกำลังคุยอยู่แล้วก็ยิ้มใส่หน้าเขายิ้ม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 ใส่เขาเขาก็เลยว่าเอ้าคุยเรื่องอะไรเขาก็เลยมากดดูกดดูแล้วก็ มาฟังอะไรจากนั้นนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการฟังแล้วก็ไปฟังธรรมะจากหลวงตาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็หลังจากนั้นก็คือเริ่มปฏิบัติมาเรื่อยๆแล้วก็ น่าจะไม่ถึงปีนะก็เห็นผลชัดเจนชีวิตเปลี่ยนไปชีวิตครอบครัวความสุขที่แท้จริงในจิตใจของตัวเองเกิดขึ้นความเย็นกับครอบครัวเกิดขึ้น ก็นี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่ แทบจะแตกและแทบจะร้าวร้าวและแทบจะแตกและก็กลับมาดีเหมือนเดิมก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะถ้า ปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้า นั่นก็มาฟังแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็ประนำไปปฏิบัติเรื่อยๆนะคะอย่าละทิ้งการปฏิบัติไปเนาะ โอเคมีพี่คนนึงบอกว่าอยู่น่าจะพี่คนนี้น่าจะอยู่ออสเตรเลียแกบอกว่า เพิ่งมาเจอดิฉันตอนสี่อาทิตย์ที่แล้วแกก็เลยว่าก็เลยมาฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติแกบอกว่าเออคุณนาฏแปลกจิตใจมันสงบลงจริงแฮะอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เมืองนอกเขาไม่มีหลักในการที่ยึดเหนี่ยวจริงๆพี่เขาจะสวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระปกติอยู่แหละเหมือนเราชาวพุทธทั่วๆไปแหละค่ะสวดมนต์ไหว้พระปกติอยู่แล้วหลังจากที่มาฟังแล้วก็เริ่มปฏิบัติ เพิ่มเติมเข้าไปเขาก็รู้สึกว่าความเย็นความเบา ในจิตใจมันมันรู้สึกได้มันรู้สึกได้ในความเย็น ความเย็นของจิตใจความอะไรสิ่งดีๆที่เข้ามานะเขาบอกว่ามีปาฏิหาริย์หลายอย่างเขียนนั่นเขียนตรงนี้คงไม่หมดเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังก็ดีใจนะคะที่ปฏิบัติไปแล้วเห็นผล มีหลายๆท่านที่อยู่เมืองนอกเหมือนดิฉันเหมือนกันละค่ะอยู่เมืองนอกก็วัดก็ไม่ได้ไปก็นี่แหละ <laughs> ตั้งสวดตอนเช้าก็ ถวายบุญแด่เทวดาที่อยู่ตามโบสถ์ต่างๆตามเขาต่างๆจาตุมทั้งหลายที่อยู่ตามเขาต่างๆให้แล้วก็ แผ่เมตตาไปให้เขาแล้วก็โลกวิญญาณทั้งหลายก็ทำบุญจากตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าโรมาเนียจะไม่มีวัดเลยจะมีคนไทยอยู่น้อยคนไทยอยู่ประมาณร้อยกว่าคนแล้วก็วัดก็ไม่มีเลยก็จะมีแต่โบสถ์โบสถ์โบสถ์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ ดิฉันอยากทำบุญตรงไหนดิฉันก็น้อมไปกราบตรงนั้นเห็นวัดวาอะไรตรงไหนตามข่าวดิฉันก็น้อมกราบไปก็แบบนั้นล่ะค่ะทำบุญ <laughs> ทำบุญกุศลที่อยู่เมืองนอกก็ต้องทำแบบนี้เนาะ ถ้าใครที่ เข้ามาดูแล้วคิดว่าเออเดี๋ยวลองนำไปปฏิบัติดูซิก็ลองดูนะคะดิฉันจะไม่บอกใครไม่บังคับใครเลย แม้แต่ญาติตัวเองก็ แม้แต่พี่สะใภ้ก็ไม่ได้บอกหรือว่า ญาติตัวเองพี่ชายก็ไม่เคยบอกแต่น้องสาวเขาจะบอกพี่ชายหรือบอกพี่สะใภ้สวดแต่ดิฉันเนี่ยจะไม่บอกเลยดิฉันจะ เอ่อคุณสังเกตดูดิฉันจะไม่บอกว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพราะดิฉันรู้สึกว่าถ้าใครที่มีบุญสัมพันธ์กันจริงๆเขาจะฟังเราตั้งแต่วันแรกที่คุยไม่รู้เรื่องจนถึงณปัจจุบันนี้ที่เริ่มคุยรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยหนึ่งและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้หลายๆท่านที่เข้ามา คือเหมือนที่เราตั้งจิตไว้ค่ะใครที่เป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันก็ขอให้เข้ามาฟัง มาปฏิบัติตามส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเนาะก็เข้ามาฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากเลย <laughs> ดีใจกับหลายๆท่านที่เข้ามาปฏิบัติ ดิฉัน อย่างว่าละค่ะดิฉันตั้งจิตแบบนี้ดิฉันก็จะเจอแต่เคสที่แบบมีปัญหาเยอะๆเข้ามา ก็ เมื่อปฏิบัติผ่านไปแล้วอย่าละทิ้งการปฏิบัตินะคะให้ ติดอยู่ในจิตเราจนวันที่เราลาโลกไป แบบนี้ละค่ะ ก็ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง อันเนี้ย จะจะเล่าจะเล่าก็พิจารณาเอานะคะ เอ่อ ดิฉันฝัน เป็นนิทาน ดิฉันฝันว่า เอ่อ ดิฉันกำลังขึ้นตึกตึกตึกหนึ่งไปแล้วมันตึกมันสูงมากเลยและทีเนี้ย เหมือนตึกนั้นมันไม้นะมันล้มลงแต่ว่าเป็นไม้ไผ่อะค่ะเป็นแบบไม้ไผ่ใหญ่มากเราก็เลยกอดไม้ไผ่ กอดไม้ไผ่แล้วเนี้ย ตึกมันประมาณสักสิบยี่สิบชั้นนะคะแล้วทีเนี้ยไม้ไผ่มันแบบโน้มลงจากจะล้มลงมาหาพื้นใช่ไหมเรากอดไว้แล้วช่วงนั้นดิฉันจะพยายามสวดพระคาถานี่แหละค่ะ พระคาถามหาจักรพรรดิแหละแต่ดิฉันคิดไม่ออกคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะช่วงที่มันลงเดือดลงมาแต่ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวหรอกเพราะเรารู้สึกว่าก่อนที่ดิฉันจะถึงพื้นเนี่ยดิฉันคงจะแวบแล้ว และทีเนี้ยตอนที่มันถึงพื้นเหมือนไม้น่ะเหมือนมีคนน่ะมาค้ำค้ำไว้อยู่แต่ช่วงที่เราจะมาถึงพื้นนะคะ เราคิดพระคาถาไม่ออก แต่คำหนึ่งที่มันดีดขึ้นมาคือพุทโธพุทโธพุทโธ แต่ดิฉันไม่เคยคิดพุทโธติดในใจเลยคุณอย่าให้บาป ไม่เคยคิดติดในใจเลยเพราะว่าดิฉันไม่ได้ท่องพุทโธดิฉันท่องนะโมพุทธายะก็คือ เป็นคำเต็มเลยนะคะนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าห้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หลังจากที่มันจะลงพื้นแล้วเหมือนมีคนมาค้ำแล้วมันก็ดีดลงแล้วเนี่ยมันก็วางเราลงกับพื้นโดยปกติ แต่ความฝันเนี่ยดิฉันมาตีแล้วดิฉันว่าโอ้ดิฉันเข้าใจแหละว่าสิ่งที่ดิฉัน หรือเราเราท่านๆเนี่ยสวดพระคาถาอยู่ตอนณปัจจุบันเนี่ย คือรวมเบ็ดเสร็จและใจความใหญ่ก็คือพุทโธนั่นเองก็คือเป็นพุทโธนั่นเองหลังจากที่ คาถาพระคาถาพระมหาจักรพรรดิที่ยาวๆที่เราท่องปฏิบัติกันอยู่เนี่ยค่ะรวมใจความหลักๆก็คือพุทโธพุทโธพุทโธฉะนั้น ถ้าใครที่ ท่องพระคาถา อาจจะแบบไม่ได้ติดใจแต่ว่าหลังจากที่ท่องพระคาถาไม่ ก็สลับกันค่ะระหว่างพระคาถากับพุทโธพุทโธพุทโธสลับกันไปกันมาแบบเนี้ยจนติดในใจเราให้ท่องสลับกันแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยนั่นแหละค่ะก็เลยอยากมาบอกหลายๆท่านว่าทั้งหมดทั้งมวลคือย่อลงมาแล้วก็คือพุทโธแต่ว่าดิฉันชอบท่องแบบฉบับเต็มก็เลย ท่องฉบับเต็มมาตลอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันได้ความรู้มาแล้วดิฉันก็จะท่องสลับกับพุทโธพุทโธสลับกับพระคาถามหาจักรพรรดิ หลายๆท่านถ้าอยากนำไปปฏิบัติก็ลองเอาไป ปฏิบัติดูนะคะแบบดีมากๆเลย ก็วันนี้ไม่มีเรื่องอื่นเรื่องนิทานให้ฟังเนาะเดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าเรื่องพยาบาลคนหนึ่งที่อยู่สองดาวเป็นบ้านเกิดดิฉันเองเลยที่เขามาปฏิบัติพระคาถาแล้วดีขึ้นเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะเรื่องปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังคลิปหน้านะคะวันนี้ ขอให้ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปเรื่อยๆๆนะคะแล้วก็มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังดิฉันไม่ได้เก่งมากเนาะก็แค่มาเล่าเรื่องของท่านๆหลายๆท่านมาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันวันนี้ขอลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านขอให้ทุกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ